สวัสดีเพื่อนนักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับน้าเปียกทางช่อง YouTube น้าเปียก Channel นะครับ วันนี้มีรอก CC80 มานำเสนอนะครับ รอกตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับในรอบ 7.5 นะครับ รอก CC80 มีทั้งซ้ายและขวานะครับ มีทั้งซ้ายและขวานะครับ รหัสรอกคือ CC80HS นะครับ L หมุนซ้ายนะครับ ไม่มี L หมุนขวา สเปคของรอกนะครับ สเปคของรอกรอบอยู่ที่ 7.5 ต่อ 1 นะครับ น้ำหนักรอกที่อยู่ที่ 195 กรัม ถือว่าไม่หนักนะครับ เบรกต้องน่าทึ่งเลยนะครับ เบรกอยู่ที่ 7 กิโลแสดงว่าเบรกหนักรองรับงานหนักได้สบายนะครับ ใน กำลังเบรกที่ 7 กิโลนะครับ หมุน 1 รอบนะครับ กว้างสายมาได้อยู่ที่ 75 เซนนะครับ ลูกปืน 4+1 ถือว่าไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับ ต้องดูว่านะฮะน้ำหนักของรอกเนี่ย 7 กิโลนะครับ ดังนั้นเนี่ยอัตราการบรรจุสายนะครับ ตามนี้เลย 12 ปอนด์ 14 ปอนด์ การบรรจุสายอยู่ที่ 100 เมตรและ 90 เมตรนะครับ ตามขนาดของสาย มีทั้งซ้ายและขวานะครับ มาดู หมุนขวากันก่อนนะครับ เปิดมาอันดับแรกนะครับ ช่วงนี้ Daiwa นะครับ มีเกมให้ลุ้นกันโดยลอตเตอรี่นะครับ Daiwa ลอตเตอรี่ลุ้นโชคกับ Daiwa ทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 นะครับของเดือนลุ้นรับรางวัลใหญ่กันได้เลยนะครับ เงื่อนไขดูที่เพจของ Daiwa หรือว่าในคลิปที่นะได้ลงไว้แล้วนะครับ เลื่อนดูนะครับ ลุ้นโชคกับ Daiwa นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นคู่มือครับ CGCR และ CC80 นะครับ จะเป็น แบบเดียวกันนะครับ แต่จะต่างกันตรงที่ สีสันแล้วก็นิดนิด บางตัวนะครับ ส่วนประกอบบางตัวที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะได้มาแยกย่อยกันอีกทีหนึ่งนะครับ เราไปดู body ของ CC กันก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่ซื้อรอกนะครับ อย่าลืมใบรับประกันอ่านเงื่อนไขให้ชัดเจนครับ ชื่อร้านวันที่ซื้อ ชื่อลูกค้า เบอร์โทรศัพท์ลูกค้า แล้วก็ชื่อร้านค้านะครับ เงื่อนไขตามนี้นะครับ อ่านให้ชัดเจนก่อนใช้นำรอกไปใช้นะครับ เพื่อสิทธิและประโยชน์ของตัวลูกค้าเองนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เมื่อเปิดกล่องมานะครับ เราจะเห็นรอกนะครับ เป็นลักษณะของ body นะโทนดำนะครับ มีสัญลักษณ์ CC นะครับ แล้วก็บอกอัตราทดของรอกที่ 7.5 ต่อ 1 ปรับคอน spool ปรับง่ายครับนะฮะปรับง่ายมีเสียงนะครับ ปรับง่ายนะครับ ไม่มีเสียงโทษทีนะ ตัวนี้นะครับ มีเล่นลายกาดนะครับ ออกเป็นสีโครมนะครับ แป้นกดสีโครม นะครับ ถือว่ารื่นนะครับ รื่นพอสมควร knob ใหญ่นะครับ knob ขนาดใหญ่จับถนัดมือนะครับ Star Drag ปรับมีเสียงครับ นะครับแขนงุ้มนะครับ เอกลักษณ์ของ Daiwa นะครับ knob นี่ใหญ่เลยนะครับรองรับงานหนักนะครับจับได้ถนัดมือปรับนะครับ เป็นปรับแม่เหล็กนะครับ ปรับแม่เหล็กนะครับปรับหน่วงแม่เหล็กนี่นะครับมีเสียงนะครับการเปิดนะครับก็จะมี ตรงนี้นะครับกระเดื่อง งัดลงมานะครับแล้วก็ โทษทีนะเดี๋ยวอาจจะยากนิดหนึ่งนะรอกใหม่นะครับ นี่ฮะการเปิดรอกนะครับวิธีเปิดรอกนะครับจะมีกระเดื่องให้ตรงนี้นะครับมีเดือยให้นะดึงออกมานะครับคำว่า Open นะครับคลิกออกมาแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับดันสปูลออกนิดนึงก็ดึงฝาออกได้แล้วนะครับด้านในจะมีแม่เหล็กอยู่ทั้งหมด5เม็ดนะครับ ปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับแล้วก็สปูลก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับสามารถโมลูกปืนได้นะครับตัวนี้ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ CC80 นะครับตัวนี้รอบ7นะครับถือว่าเป็นรอบกลางๆที่นักตกปลาทุกท่านนะครับนิยมเล่นกันเป็นอย่างมากนะครับเข้ามาแล้วนะครับในรอบราคา 2,000 นิดๆนะครับใส่เข้าไปก็ง่ายครับแล้วก็ปิดแค่นี้นะครับถือว่านะครับเป็นรอกที่น่าใช้มากตัวหนึ่งนะครับของ Daiwa เป็นราคา ไม่แรงนะครับทุกคนสามารถจับต้องได้ในราคา 2,000 นิดๆนะครับ โอเคครับนะมารีวิวให้ชมกันนะครับนะฮะทั้งรอก CC 80 หมุนซ้ายและขวานะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งหมุนซ้ายอ่ะโอเคครับเดี๋ยวดูหมุนซ้ายกัน หมุนซ้ายก็ เปิดกล่องมานะครับก็จะมีลอตเตอรี่มี ฉลากให้นะครับเดี๋ยวเรามาเทียบดูแล้วกันเนาะโอเคครับ นะครับซ้ายก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับเมื่อเทียบกับขวานะครับใครถนัดซ้ายถนัดขวาชอบแบบไหนนะครับก็ พิจารณาเอาตามความเหมาะสมของการใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับ ก็ถือว่าเป็นรอกที่สวยงามอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ราคาไม่แรงสวยงามนะครับ ก็ ดูรูปทรง body ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปพอเหมาะครับประกบกับคันก็สวยงามนะครับ โอเคครับนะมารีวิวรอก CC80 ให้ชมกันมาอัปเดตสินค้าให้วันนี้ครับสินค้ามีจำหน่ายครับที่ร้านเพชรอุบลฟิชชิ่งจังหวัดอุบลราชธานีครับลิงก์นะครับลิงก์สำหรับติดต่อซื้อสินค้าอยู่ที่ใต้คลิปนะครับกดเข้าไปดูแล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์ฝากข้อความไว้หรือว่าสอบถามทางข้อความได้นะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของสินค้านะครับสนใจทักได้เลยนะครับที่ข้อความเพจ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับในช่อง YouTube น้าเปี๊ยก Channel ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารนะครับสินค้าใหม่ๆมาอัปเดตให้ชมกันนะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวรอก CC80 นะครับ เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทางช่อง YouTube น้าเปี๊ยก CHANNEL ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ